ตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
ใส่บาตรเช้าที่
เออได้ถูกหน่อยเออ
ใส่บาตรเช้าที่เชียงคานจังหวัดเลย
เห็นหน้าหน่อยก็ยังดี
สิบเก้า สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี่ ใส่บาตรเช้าที่เชียงคาน
จะเท่เลย
เอียงอีกแล้ว ใส่ ใส่ ใส่บาตร ใส่บาตร ใกล้หมดแล้ว นี่พระมาบานเลย เห็นยังทำไมจะ
ข้าวเหนียวจกจะหมดแล้ว
ทำไมจะไม่เห็นนี่ไง อ้าว
จตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
หัวใจ
นี่ นี่ ใส่บาตรเช้าที่เชียงคาน สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด
จตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
โอ้โหนี่เขามีรถมารับนี่ไงแอด
อ้าวยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับสู่เชียงคาน
อ่า
บุญรักษานะลูกนะ
อ่า อืม
จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
อืม
สุขัง พะลัง
อืม อืม อ่าได้องค์นึง แล้ว แล้วนี่พระมาเยอะเลย
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ใส่บาตรเช้า ที่ถนนคนเดินเชียงคาน
เอาละ จ่ายแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
น้ำเลย
อ้าว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้ำไหม
กดน้ำเลย
ขวดน้ำไหนไหมนี่น้ำทางอยู่ข้างล่าง
ปวดปวดเลยค่ะพร้อมกันเลยก็ได้
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
เรียบร้อย โอ้โหมีรถตามมา ว่าบาทแค่นี้จะพอใส่ยังนึกอยู่
ค่อยเอาน้ำไปปลูกต้นไม้